สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ ศูนย์รวมข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับปากกานะคะ แบรนด์ต่างๆ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างนะคะ ปากการุ่นต่างๆนำมาฝากกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมีปากกาค่อนข้างหลากหลายรุ่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะคะ ก็ขออนุญาตฝากเพจนะคะสำหรับปากกาแบรนด์เนมนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของช่อง YouTube นะคะ penbrandname นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามข่าวสารคลิปดีๆนะคะ จากทีมงานเรานะคะ penbrandname นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะมีรุ่นอะไรบ้างนะคะ ก็สำหรับตัวอย่างนะคะที่เราจะมารับชมกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายแบรนด์นะคะ ก็จะมีทั้ง Parker Cross Sheaffer Artifact นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะตัวนี้นะคะ สีค่อนข้างสวยสดเลยนะคะ เขาชื่อว่าตัวปากกา Sonnet นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปากคอแรงนะคะ เป็นปากกาหัวหมึกซึมนะคะ แบบนี้นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ จะมีสลักว่า Parker นะคะ แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะคะ Parker ของตัวนี้นะคะ จะแถมมาเป็นหัวแบบขนาด M นะคะ ตัวปากกาตัวนี้คือตัวปากคอแรงนะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ Sonnet สิบเจ็ด นะคะ Matte Blue นะคะอ่า เอฟ พี นะคะ ปากหัวคอแรงนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะคะ ตัวแหนบของเขานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่า Parker นะคะอ่า Made in France นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าด้านในนะคะสำหรับตัวลูกค้าที่ชื่นชอบอ่าตัวพวกหัวปากกาปากคอแรงนะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีตัวลูกสูบหมึกให้มาด้วยนะคะ ก็ลูกสูบหมึกนะคะ ก็จะมีอ่าเขียนว่า Parker นะคะ การสูบของเขานะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ตัวหมึกนะคะ ก็มีทั้งแบบหมึกขวดแล้วก็หมึกหลอดสำเร็จนะคะอ่าก็คือถ้าเกิดบางครั้งนะคะ ใช้เป็นหมึกหลอดสำเร็จนะคะ เราก็ถอดตัวลูกสูบออกนะคะ แล้วเราก็ใส่หมึกตัวนี้ไปได้นะคะ อย่างนี้นะคะอ่าแต่ว่าลูกค้าบางท่านก็ชื่นชอบการสูบหมึกนะคะ ก็ถ้าเกิดสำหรับสูบหมึกนะคะ เราก็ใช้เป็นหมึกน้ำแบบนี้นะคะ ปากกาปากคอแรงนะคะอ่าเราก็สามารถสูบได้นะคะ มีตัวกระบอกสูบแบบนี้นะคะโอเคแล้วก็สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถทำชื่อได้นะคะอ่าตัวนี้นะคะ สีแมตต์บลูนะคะ จะเป็นวัสดุพิเศษเคลือบมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราทำชื่อนะคะ ก็จะกระเทาะตัวสีน้ำเงินออกนะคะ จะเห็นเป็นชื่อสีเงินเงินแบบนี้นะคะอ่ามาดูในส่วนของความยาวตัวด้ามรุ่นนี้กันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ขนาดของตัวด้ามปากกานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหนึ่งเก้า เซนติเมตรนะคะ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่า สำหรับตัวรุ่น Sonnet ปากคอแรงนะคะ ในส่วนของตัวน้ำหนักปากกานะคะ เราลองดูกันนะคะ อ่า หน่วยเป็นกรัมนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ น้ำหนักปากกานะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง กรัมนะคะ อ่า ก็ไม่หนักจนเกินไปนะคะ ใช้งานสะดวกนะคะ โอเค สำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น ไอ เอ็ม Premium นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ค่อนข้างเป็นรุ่นที่หายากแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ อ่า อันนี้ชื่อรุ่น ไอ เอ็ม Premium Twin Cell C นะคะ ก็ลักษณะของเขาคือเป็นสี Two Tone Twin นะคะ ด้านบนจะเป็นสีออกเงินๆนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นสีออก dark grey นะคะ อ่า มีลวดลายนะคะ อ่า มันเป็น signature สีของเขาค่อนข้างพรีเมียมนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ สามารถทำชื่อได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่า Parker นะคะ ตัวนี้คือ ไอ เอ็ม Premium ที่เป็นตัว Rollerball นะคะ สำหรับหมึก Rollerball นะคะ อ่า ลักษณะหมึกของเขาก็จะเป็นตัวหมึกแท่งแบบนี้นะคะ จะเขียนว่า Rollerball Refill นะคะ Made in France นะคะ Parker นะคะ สำหรับพวกรุ่น Rollerball นะคะ ที่แถมมาจากทางต่างประเทศก็จะแถมมาเป็นขนาดตัว เอ็ม ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ อ่า ก็ลองมาดูนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็ขนาดก็เหมาะนะคะ สำหรับ สุภาพบุรุษนะคะ ที่ชอบตัวปากกาเปิดปอกนะคะ สามารถที่จะเหน็บที่กระเป๋าเสื้อได้นะคะ ก็สำหรับตัวด้ามนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสามจุดแปดสี่ เซนติเมตรนะคะ อ่า ก็เหมาะสำหรับงานเซ็นเอกสารต่างๆได้นะคะ Rollerball นะคะ อ๋อ ก็จะเป็นปากกาเปิดปอกที่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ อยู่ที่ สามสิบสามจุดห้าเก้า กรัมนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ไอ เอ็ม Premium นะคะ Twin อ่า ค่ะ รุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวรุ่น ไอ เอ็ม Classic New นะคะ สำหรับ คอลเลกชันใหม่นะคะ สำหรับ คอลเลกชันนี้นะคะ อ่า ไอ เอ็ม ก็มีออกมาหลายสีนะคะ วันนี้จะหยิบมาให้ชมสองสีนะคะ สำหรับสองสีนี้นะคะ ตัวนี้คือ ไอ เอ็ม Matte Blue นะคะ สีจะออกเป็นสีด้านๆนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะคะ เป็นแบบ Rollerball นะคะ ทรงเปิดปอก เวลาทำชื่อนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีทองนะคะ กระบวนการที่เรานำมาเป็นตัวอย่างนะคะ จะเป็นการเลเซอร์ชื่อนะคะ ไม่ใช่การแกะสลักนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ทำชื่อเสร็จแล้วนะคะ วัสดุตรงนี้นะคะ ก็จะเรียบนะคะ ไม่เสียเนื้อปากกาออกไปเลยนะคะ ถ้าเกิดแกะสลักเราจะต้องเจาะตัวเนื้อปากกาออกนะคะ ตัวนี้นะคะ ไอ เอ็ม Premium อ่าเป็น ไอ เอ็ม Collection นะคะอ่า Matte Blue นะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้เป็นสี Rack Black จี ที นะคะอะไหล่เป็นสีทองนะคะอ่าตัดออกมาค่อนข้างสวยงามนะคะแล้วก็สามารถทำชื่อได้นะคะ ลักษณะการทำชื่อเลเซอร์นะคะจะมีข้อจำกัดน้อยนะคะ ก็คือเลือกฟอนต์ได้หลากหลายนะคะ แล้วก็สามารถเลือกภาษาได้นะคะสำหรับปากกาที่มีพื้นที่อย่างตัวนี้ค่อนข้างมีพื้นที่นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกนะคะทำเป็นสองบรรทัดได้นะคะอ่าออกมาได้เป็นสีทองเช่นกันนะคะสองสีนี้ยอดนิยมนะคะอ่าตรงนี้ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ ตรงนี้นะคะโอเคตัว Rollerball ก็เป็นลักษณะทรงเปิดปอกแบบนี้นะคะอ่าสองตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ขนาดความยาวแล้วก็ขนาดของน้ำหนักก็เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับตัวนี้นะคะโอเคอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหกสี่ เซนติเมตรนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ น้ำหนักนะคะอ่าเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ต่างกันที่สีนะคะ ก็สำหรับทรงเปิดปอก Rollerball นะคะ ตัวนี้นะคะ ไอ เอ็ม ของ Parker นะคะ ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามสิบจุดแปดหก นะคะ กรัมนะคะอ่าเป็นรุ่นเดียวกันนะคะเราคิดว่าน้ำหนักอ่าใกล้เคียงกันนะคะ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะอ่าสำหรับ ไอ เอ็ม นะคะ ก็ตัว ไอ เอ็ม นะคะ นอกจากทำมาเป็น Rollerball นะคะ ก็จะยังมีทำมาเป็นลูกลื่นด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ไอ เอ็ม ลูกลื่นนะคะ Lac Black จี ที นะคะ สีดำเงาอะไหล่สีทองนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวนิกเกิลนะคะ จี ที สีเงินแหนบสีทองนะคะสำหรับตัว New Collection นะคะ ก็จะมีแหนบตรงนี้นะคะ อ่าจะมีในส่วนของตัววงแหวนนะคะ สลักคำว่า Parker นะคะ เป็นวงแหวนสีทองนะคะสำหรับสีนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่แหนบสีทองนะคะอ่าเวลาทำชื่อนะคะ ก็สามารถเลือกฟอนต์ได้นะคะ สีเงินนิกเกิลนะคะทำชื่อจะได้ออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวด้ามสีดำทองนะคะ เป็นทรงแบบกดนะคะ ทรงแบบกดก็จะมาเป็นตัว ballpen นะคะ หมึกที่แถมมากับตัวด้ามนะคะ ก็คือเป็น Parker นะคะอ่า ballpen refill นะคะ ขนาด เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ นะคะสำหรับตัวทรงกดตัวนี้นะคะขนาดของตัวความยาวนะคะ ตัวนี้ดูสิอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะคะรุ่นเดียวกันนะคะ ก็ความยาวขนาดเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวน้ำหนักนะคะ ตัวรุ่นของ ไอ เอ็ม นะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ แล้วก็ทรงลักษณะของเขานะคะ ด้ามจะค่อนข้างอ้วนนะคะน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์สาม นะคะ ก็จะหนักน้อย มีน้ำหนักน้อยกว่าในส่วนของตัวปากกา Rollerball นะคะ เพราะว่า Rollerball ด้ามจะยาวกว่านะคะ โอเคนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีตัวรุ่น New Collection ก็คือตัวนี้นะคะสำหรับรุ่นยอดนิยมนะคะ เดิมก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น Collection ไอ เอ็ม Nickel สีเงิน อ่า ด้ามสีเงินแหนบสีทองเช่นกันนะคะ ความแตกต่างของสองโมเดลนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวแหนบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทองจะเยอะกว่านะคะ รุ่นรุ่นคลาสสิกรุ่นเดิมนะคะ อ่า ตรงนี้จะค่อนข้างยาวนะคะ เป็นสีทองนะคะ แล้วก็ตัววงแหวนนะคะ ความแตกต่างของต่างกันนะคะ ก็คือตัววงแหวนรุ่นเดิมนะคะ จะเป็นวงแหวนเล็กคลาสสิกแบบนี้นะคะ รุ่นใหม่ก็จะเป็นสีทองค่อนข้างสามวงแบบนี้นะคะ มีคำว่า Parker นะคะ แล้วก็จุดแตกต่างนะคะ ตรงนี้ตัดด้วยอะไหล่สีดำนะคะอ่า ตรงนี้เป็นสีเงินทางด้ามนะคะ ปลายด้ามปากกานะคะ เป็นสีทองนะคะ ขนาดของความยาวนะคะ เราลองมาดูสิคะว่า ไอ เอ็ม New กับ ไอ เอ็ม Classic นะคะ ความยาวตัวด้ามแตกต่างกันไหมนะคะอ่าสำหรับตัวนี้เป็น ไอ เอ็ม Classic นะคะอ่าอยู่ที่ สิบสามจุดหกหนึ่ง นะคะสำหรับตัว Classic รุ่นเดิมนะคะอ่าโมเดลค่อนข้างเท่ากันเลยนะคะ แค่ minor change นะคะ เปลี่ยนดีไซน์บางจุดแค่นั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักตัวด้ามก็ลองดูนะคะอ่ารุ่นเดิมจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง นะคะ ถ้าเกิดลองจับดูด้วยด้วยความรู้สึกนะคะ รุ่นใหม่ตัวนี้น่าจะเบากว่า ยี่สิบหกจุดหนึ่งสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็นโลหะทั้งด้ามนะคะ อ่า ก็ค่อนข้างน้ำหนักต่างกันนะคะ ตัวคลาสสิกรุ่นเดิมจะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสาม นะคะ โอ้ ต่างกันประมาณ สี่ กรัมนะคะ โอเค ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ข้อแตกต่างนะคะ อ่า มาดู ไอ เอ็ม กันอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น ไอ เอ็ม Ballpen เช่นกันนะคะ คลาสสิกนะคะ สำหรับ คอลเลกชันนี้นะคะ ทำออกมาทั้งหมด สาม สีนะคะ เป็น ไอ เอ็ม Premium นะคะ รุ่น อ่า ตัวนี้จะเป็น Matte Black นะคะ ก็คือ Signature ของเขานะคะ Premium Line ตัวนี้นะคะ จะเป็นลาย อ่า เป็นคล้ายๆลายหนังนะคะ เป็นสีออกดำด้านนะคะ Matte Black นะคะ เวลาทำชื่อก็จะได้สีทองแบบนี้นะคะ อ่า มีคำว่า Parker นะคะ เป็นแบบกดนะคะ ก็เป็นหมึก ballpen นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ในส่วนของความยาวตัวด้ามนะคะ อ่า อ่า เท่ากันนะคะ ก็คือถ้าเกิดดูลักษณะง่ายๆนะคะ ไอ เอ็ม จะเป็นชื่อของโมเดลนะคะ ก็ I ไอ เอ็ม ที่เป็น ballpen นะคะ ลักษณะของ อ่า ตัว body ของเขานะคะ จะเท่ากันนะคะ แตกต่างกันที่ลวดลายนะคะ อย่างพวกคลาสสิกก็จะเป็นสีเรียบนะคะ ส่วนพวกด้าม ไอ เอ็ม Premium จะมีลวดลายต่างๆ แล้วแต่คอลเลกชันนั้นๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันลายหนังนะคะ ก็สีที่ให้ดูวันนี้จะเป็นสีดำนะคะ อ่า ก็คือความยาวของตัวด้ามอยู่ สิบสามจุดหกหนึ่ง นะคะ สำหรับตัวน้ำหนักนะคะ อ่า ลองมาดูกันนะคะ โอเค ก็น้ำหนักตัวนี้นะคะ สำหรับ ไอ เอ็ม Premium ก็จะต่างกับ ไอ เอ็ม ตัว ตัวเรียบแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ สำหรับตัวนี้อยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ นะคะ สำหรับ คอลเลกชันนี้นะคะ สำหรับเรื่องของตัวหมึกนะคะ ก็ใช้แบบเดียวกันทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดเป็น คอลเลกชันเดียวกันแบบ ballpen ก็จะใช้แบบ ballpen นะคะ rollerball ก็จะใช้หมึกแบบ rollerball นะคะ อ่า สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวรุ่น Parker Vector นะคะ คอลเลกชันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่นิยมตลอดกาลนะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นคลาสสิกมากนะคะ Vector Stainless นะคะ สำหรับโมเดลนี้ทรงเปิดปอกนะคะ เป็นตัวปากคอแรงนะคะ อ่า ก็มาตรฐานของตัวปากคอแรง Parker นะคะ เกือบทุกรุ่นนะคะ ก็จะแถมมาเป็นขนาดหัวปากกาแบบ M นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีเขียนว่า M นะคะ นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นราคาเริ่มต้นของปากคอแรงนะคะ ที่ราคาถูกสุดนะคะ แล้วก็แถมหลอดสูบให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ บางตัวรุ่นถูกจะไม่แถมตัวลูกสูบให้นะคะ ตัวนี้แถมให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ อ่า ก็มีมาพร้อมตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งกับหมึกขวดนะคะ แล้วก็ในส่วนของหมึกหลอดสำเร็จก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็หมึกหลอดสำเร็จก็เวลาใช้งานก็ถอดตัวลูกสูบออกเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ นะคะ โอเค นะคะ แล้วก็ในส่วนรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Jotter นะคะ สำหรับตัว Jotter นะคะ ก็จะเป็นตัว เอ่อโมเดลเหมือนกันนะคะ ก็หลักๆแล้ว Parker นะคะ จะมี Jotter Vector ไอ เอ็ม Sonnet อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัว Jotter เนี่ย คอลเลกชันของเขาก็จะมีตัวที่เป็นสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ แบบตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวอย่างที่จะมาให้ชมวันนี้เป็นสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ แล้วตัว Jotter ก็จะมีตัวที่ในส่วนของตัวด้านล่างตัวนี้เป็นพลาสติกด้วยนะคะ ของ คอลเลกชัน Jotter นะคะ วันนี้เราจะให้ชมกันเฉพาะในส่วนของตัวสแตนเลสนะคะ รุ่นสแตนเลสนะคะ ก็จะแบ่งอีกนะคะ เป็นสแตนเลสทั้งด้ามแบบนี้นะคะ ก็คือสีเงินนะคะ ไม่มีตัดด้วยสี สีสดเลยนะคะ ตัวด้ามสีเงินอย่างนี้นะคะ ก็จะมีออกมาสองแบบนะคะ แหนบสีเงินกับแหนบสีทองนะคะ เป็นทรงแบบกดเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ จุดเด่นของเขาคือตัวด้ามเรียวเล็กเบานะคะ ใช้งานสะดวกเขียนลื่นนะคะ อ่า ด้ามสีเงินนะคะ เวลาทำชื่อนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ การเลเซอร์นะคะ ข้อดีความยืดหยุ่นของเขาก็คือสามารถเลือกฟอนต์ตามที่ชอบได้นะคะ ชื่อยาวชื่อนามสกุลได้หมดนะคะ ไม่มีจำกัดตัวอักษรนะคะ จะจำกัดแค่แค่พื้นที่ในการลงปากกานะคะ ว่ามันสามารถทำพอไหมแค่นั้นเอง จะทำหนึ่งบรรทัด สองบรรทัดอย่างนี้นะคะ ก็เราไม่ได้จำกัดนะคะ ในการใช้วิธีการเลเซอร์นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นสแตนเลสทั้งด้ามเช่นกันนะคะ เป็นด้ามโลหะ แต่ในส่วนตรงนี้จะเป็นสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี portable นะคะ ออกสีเลือดหมูนะคะ อ่า ก็ลูกลื่นก็สามารถเปลี่ยนหมึกได้ง่ายๆนะคะ เวลาตัวนี้หมึกหมดนะคะ เราก็สามารถซื้อนะคะจากช็อปหรือว่าจากร้านค้าที่มีหมึกขายนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ตัวปากกาลูกลื่นนะคะ สามารถใช้ได้กับหมึกที่เป็นทั้ง ballpen แล้วก็หมึกเจลนะคะ ก็สามารถเลือกขนาดได้นะคะ อ่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ตัวนี้อย่างที่เคยแจ้งนะคะ แต่ละโมเดลนะคะ อย่าง Jotter นะคะ body เขาก็ใช้ body เดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของความยาวตัวปากกาก็เท่ากันหมดนะคะ จะแตกต่างกันที่สีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สิบสองจุดเจ็ดเก้า เซนติเมตรนะคะ สิบสองจุดเจ็ดเก้า เซนติเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ body เดียวกันนะคะ แตกต่างกันที่ตัวสีนะคะ อ่า ในส่วนของตัวน้ำหนักนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อย่างที่บอกตอนต้นนะคะว่า Jotter นะคะ จุดเด่นของเขาคือด้ามเรียวเล็กนะคะ น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็เป็นโลหะทนนะคะ เขียนลื่นนะคะ สำหรับลูกลื่นนะคะ อ่า ตัวนี้น้ำหนักอยู่แค่ประมาณ สิบสี่จุดห้าสี่ เองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราใช้เขียนสำหรับลูกค้าที่ชอบเขียนแล้วก็ไม่อยากจับปากกาที่เป็นด้ามน้ำหนักเยอะนะคะ ก็รุ่นของ Jotter นี่นะคะ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ สิบสี่จุดห้าสี่ นะคะ โอเค อ่าสำหรับตัวด้ามถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวปากกา Cross นะคะ สำหรับตัวปากกา Cross นะคะ ก็จะมาแพ็กเกจของเขานะคะ ตัว Cross แบบนี้นะคะ แล้วก็ มีใบรับประกันมาให้นะคะในกล่องนะคะ อ่าตัวนี้นะคะเป็นตัว Century นะคะ รุ่นที่ Cross นิยม เป็นรุ่นนิยมยอดนิยมเลยนะคะ ก็คือตัว Century นะคะ body จะเป็นเหมือนกันหมดนะคะ แตกต่างกันที่สีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่นำมาให้ชมกันก็จะเป็นตัวสีเงินเงาทั้งด้ามนะคะ เป็น Century แบบนี้นะคะ เวลาเลเซอร์ชื่อเราจะได้ตัวแบบนี้ออกมานะคะ สีนะคะ สัญลักษณ์ของ Cross เขานะคะ เวลาที่ดูนะคะ ก็อาจจะมีแบบตัวลอกเลียนแบบก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ในตลาดก็พยายามดูนะคะ คือหนึ่งแพ็กเกจจะต้องเนียบนะคะ มีใบรับประกันนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะมีคำว่า Cross นะคะ จะมีคำว่า Cross นะคะสำหรับตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ของเขานะคะ เป็น เป็นรูปโลโก้นะคะ แล้วก็มีตัวไขว้กันนะคะ เขียนว่า Cross นะคะ ยู เอส เอ นะคะ แล้วก็ตัวจุดตรงนี้นะคะ จะไม่ใช่ดำล้วนนะคะ จะมีเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะคะ สำหรับหมึกของ Cross นะคะ ก็เป็นตัวหมึกลูกลื่นนะคะ แถมมากับตัวด้ามนะคะ ก็จะเป็นด้ามสีดำแบบนี้นะคะ ก็เวลาหมดก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่ไปซื้อที่ช็อปนะคะ หรือว่า สั่งซื้อออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถที่จะ ขอในส่วนของตัวแพ็กเกจกระดาษของขวัญแล้วก็โบได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค สำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความยาวกันนะคะ อ่าจุดเด่นของ Cross คือด้ามทรงผอม slim นะคะเรียวยาวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอยู่ที่ สิบสามจุดสองเก้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ เหมาะกับการเขียนลื่นนะคะเพราะเป็นลูกลื่นนะคะแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างไม่ ไม่มีน้ำหนักมากนะคะ เพื่อให้มันไม่เมื่อยมือ เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะอ่าเห็นไหมคะ น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะคะ พอๆกับ Jotter เมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าด้ามจะเรียวยาวกว่านะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ กรัมนะคะสำหรับตัวน้ำหนัก Cross นะคะ อ่า รุ่นถัดไปนะคะสำหรับรุ่นถัดไปตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวแบรนด์ Artifact นะคะ ตัวนี้ชื่อว่ารุ่น Europa นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันประมาณสีสีนะคะ สีสำหรับวันนี้ตัวอย่างนะคะ จะเป็นตัวด้ามสีดำแหนบสีทองนะคะ อ่ามีสัญลักษณ์ของ แบรนด์ Artifact นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงวงแหวนนะคะ กลางด้ามมีคำว่า Artifact นะคะ เวลาทำชื่อออกมานะคะ สีนี้จะเป็นสีนิยมเลยนะคะ เพราะว่าได้สีทองแบบนี้นะคะ ทรงด้ามหมุนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแพ็กเกจนะคะ ก็จะมาแบบนี้นะคะ สำหรับแพ็กเกจยูโรป้านะคะดำทองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อ่า ดูกันต่ออีกรุ่นหนึ่งนะคะแบรนด์ Artifact นะคะสำหรับตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะ ชื่อรุ่น Materica นะคะ ตัว Materica นะคะ body ของเขานะคะ ก็จะต่างกับตัว Europa นะคะ ต่างกันตรงไหนนะคะ ตัวแหนบตรงนี้จะเป็นทึบนะคะสำหรับแหนบตรงนี้จะมีวงนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Artifact อยู่ที่ตรงนี้นะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็น Materica Brush Nickel นะคะ brush chrome นะคะ ก็คือเป็นสีออกเงิน เอ่อ เงินด้านๆแบบนี้นะคะ เวลาทำชื่อจะได้สีแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแบรนด์ Artifact เขียนไว้นะคะ ทรงแบบหมุนนะคะ มาพร้อมแพ็กเกจแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เช่นกันนะคะ ก็สำหรับปากกาแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีตัวพวก accessory นะคะ รวมให้นะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ก็จะมีกระดาษห่อของขวัญนะคะ ของ Artifact นะคะ เป็นแบรนด์สีแบบนี้นะคะ อ่า ก็ สวยงามนะคะ โอเค รุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซตนะคะ เป็นอีกตัวที่ได้รับความนิยมของ Artifact นะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือเซต Homage นะคะสำหรับตัว Homage เนี่ยนะคะ จะมีทั้งตัวแยกเดี่ยวแล้วก็ตัวเซตนะคะ ในส่วนของตัวเซตก็จะเป็นตัวปากกาคู่กับดินสอนะคะ อ่าตัวนี้เป็นปากกาทรงหมุนนะคะ Homage ดำโครมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นดินสอนะคะอ่ามาเข้าคู่กันอย่างนี้นะคะ ในแพ็กเกจของเขาอ่าแบบนี้นะคะ ก็สำหรับตัวฮอมาดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมเพราะว่าทรงไม่ได้ทรงอ้วนมากนะคะ ก็ความยาวอยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง นะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับดินสอจะยาวกว่าเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาในส่วนของตัวปลายดินสอนะคะสำหรับตัวดินสอ นะคะ ก็จะเป็น สิบสี่จุดสามหนึ่ง นะคะ อ่า น้ำหนักของตัวเซตนี้นะคะ อ่า สำหรับดินสอนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าแปด นะคะ ยี่สิบหกจุดห้าแปด อ่า สำหรับตัวปากกานะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเก้า นะคะ จริงๆแล้ว body นะคะ เป็นตัวขนาดเดียวกันนะคะ จุดที่แตกต่างนะคะ ก็ตัวดินสอจะมียื่นออกมาเป็นตัวปลายดินสอนะคะ น้ำหนักของปากกาต่างเล็กน้อยนะคะ คิดว่าน่าจะมาจากน้ำหนักของตัวหมึกนะคะ เพราะว่าดินสอจะไม่มีตัวหมึกนะคะ อ่า สำหรับเซตนี้นะคะ รุ่นถัดไปนะคะ เป็นรุ่นราคาเริ่มต้นนะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นของตัว Artifact นะคะ ก็เป็น เป็นรุ่นที่นิยมสำหรับพวกนักเรียนนักศึกษานะคะ มีอยู่ด้วยกัน ห้าถึงหก สีนะคะ Artifact ตัวนี้นะคะ เป็นด้ามโลหะนะคะ มีเขียนว่า Artifact นะคะ เราก็ทำชื่อได้นะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีอยู่หลากหลายสีนะคะ มาพร้อมแพ็กเกจกล่อง แบบเดียวกันนะคะ ก็สำหรับใครที่มองหาของขวัญราคาไม่สูงมากนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็มีมาพร้อมกล่องนะคะ แล้วก็ สามารถห่อกระดาษห่อของขวัญได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ชื่อรุ่น อ่า Artifact Iris นะคะ อ่า สีตัวนี้เป็นสีบลูนะคะ ตัวอย่างวันนี้นะคะ สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัวแบรนด์ Parker อ่า Sheaffer ละก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Sheaffer นะคะ สำหรับรุ่นตัวนี้นะคะ เป็นตัว Sheaffer วี เอฟ เอ็ม นะคะ สีโครมนะคะ เป็นสีเงินนะคะ ก็เวลาทำชื่อนะคะ จะได้เป็นชื่อออกสีทองอ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นทรงด้ามกดนะคะ มีคำว่า Sheaffer นะคะ อ่า ตรงวงแหวนรอบตัวด้ามนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของ Sheaffer นะคะ แหนบของเขาจะเป็นตัวจุดกลมๆแบบนี้นะคะ จุดสีขาวนะคะ อ่า ขนาดของตัวด้าม Sheaffer วี เอฟ เอ็ม นะคะ ก็จะอยู่ ตัวด้ามไม่ได้ยาวมากนะคะ อ่า อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหก นะคะ ประมาณ สิบสามจุดหก นะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักนะคะ ยี่สิบสองจุดห้าสาม ถึง ห้าสี่ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างนะคะ มาฝากกันนะคะ ก็สำหรับต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมยังไงนะคะ ก็สามารถสอบถามกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะธิดาจะมาตอบคำถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของอ่ารายละเอียดรุ่นที่อยากชมนะคะ ก็ลองมาเม้นกันใต้โพสต์นี้ได้นะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะมาอัดคลิปรุ่นนั้นๆให้ชมกันนะคะ แล้วก็สำหรับคำถามเรื่องอื่นๆนะคะ หรือว่าติชมอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถเม้นได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็เมนไว้ใต้โพสต์นี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะธิดาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ